สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญ ผูกพัทสีมาคือเหรียญฝังลูกนิมิตนะฮะ9 จุดปี 2533หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเดิมๆเลยนะครับผมกระไหลทองเดิมนะครับ ตั้งแต่ปี 33 2533 ปัจจุบัน 2568 ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง 35 ปีนะครับเหรียญรุ่นนี้หลวงพ่อสนิททันเสกนะครับเพราะหลวงพ่อสนิทมรณภาพเนี่ยปี 2542 นะครับ ปริศนาธรรม 9 จุด แล้วก็หัวใจแก้ว 3 ประการนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะครับ ในเหรียญก็จะเป็นเหรียญที่นะครับเป็นพระพุทธมนต์นะครับพระคาถานวหรคุณโบราณแล้วก็คาถาอิติปิโสธงชัย นะครับหลวงพ่อสนิทนะครับได้มาอัญเชิญมาไว้ใน เหรียญท่านนะครับ จนเกิดปาฏิหาริย์มากมาย นะครับ นะผมได้ข่าววัตถุมงคลท่านก็เกือบ20 ปีที่แล้วนะครับ ว่า เด็กช่างกลนะห้อยแล้วก็ถูกยิงยิงไม่ออก นะครับ ก็เลยตามต่อหาเก็บมาเรื่อย เช่าบูชาจากวัดบ้างอะไรบ้างแต่ตอนหลังเนี่ย ตลาดก็หายไปแล้วนะครับ เหรียญนี้ก็จะดีทางนะครับคงกระพันมหาอุด นะครับของหลวงพ่อสนิทนะครับเด่นทางนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีเมตตาค้าขายนิดหน่อยนะครับปัจจุบันนะครับช่วง ภาวะศึกสงครามเนี่ย นะครับวัตถุมงคลประเภทนี้จำเป็น นะต้องบูชาติดคอ นะครับ คาถา นวหรคุณก็คืออสังวิสุโล ปุสะภุพะนะครับ ก็คือคุณ9ประการของพระเจ้านะครับ มาจากบทพระคุณพระพุทธคุณนั่นเองนะครับ เรียกตามต่อมาว่าอิติปิโส9ห้อง นะครับ ห้องที่ 1 อรหันต์หมายถึงผู้ดับทุกข์นะดับเพลิงทุกข์เพลิงกิเลสโดยสิ้นเชิง นะครับบทนี้ใช้ในเรื่องของกันไฟทั้งปวงนะครับ นะ ห้องที่ 2 สัมมาสัมพุทโธหมายถึงเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง นะครับ บทนี้ก็คือใช้เป็นตบะ เดชะเสริมสร้างสง่าราศี วิชาจรณะสัมปันโนหมายถึงผู้พร้อมด้วยวิชาและจรณะบทนี้ด้านโภคทรัพย์และก็โชคลาภอ๋อท่านเสกไว้หมดนะ เรื่องของเมตตาโชคลาภค้าขายด้วยนะอย่างนี้นะครับอิติปิโส9ห้อง สุกโตหมายถึงผู้ดำเนินไปได้ด้วยดีบทนี้ใช้ในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศก็หมายความว่า ป้องกันภัย นะแสดงครอบคลุมนะครับเหรียญนี้ทุกด้านเลยนะครับ เรื่องประสบภัย ในการเดินทางต่างก็ป้องกันไว้โลกวิทูหมายถึงผู้ รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งบทนี้ใช้ภาวนาเมื่อเข้าป่าหรือที่มืดนะครับ ห้องที่ 6 อนุตตโรบริษัทธรรมสารถีหมายถึงผู้ เป็นผู้ฝึกบุรุษนะผู้ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าบทนี้ใช้ในทางอำนาจนะครับเหรียญนี้ก็เด่นทางอำนาจแล้วก็ตวาดผี ห้องที่ 7 นะสัทธาเทวนุสานังนะครับหมายถึงเป็นครู ของเทวดาและผู้ทั้งหลายนะครับ นะก็คือเมตบทนี้ก็เป็นเรื่องของเมตตามหานิยมสมณะคุณนางเอ็นดู นะครับพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับบทนี้ใช้ภาวนาอารมณ์ทำให้ไม่ตกต่ำอับจน พระควาติหมายถึงเป็นผู้จำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ นะครับบทนี้ใช้ในการป้องกันภัยอันตรายทำแก่ที่จะเกิดแก่เราไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ อ๋อนี่ครบเลยนะครับ ฉะนั้นบทนี้ก็คือบทย่อของ พระคาถาอิติปิโสนี่นะครับ ต่อนะครับที่มีสายเข้านะครับ สรุป คือ นะครับ หัวใจของ นวหรคุณ นะ คือวาสุนะครับ หลวงพ่อสนิทก็เสก ของวัตถุมงคลทุกรุ่นนะก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับ บอกว่าในงานพิธีพุทธาภิเษกของทางวัดเนี่ยหลวงพ่อสนิทก็จะนิมนต์ พระ ทางวัดมาร่วมเสกคาถาอิติปิโสตรงร้อยจบโดยท่านจะรูปคำ นะครับ ให้กับพระเจ้าพระคุณเจ้าเสกด้วย ใครไม่มีรูปคำท่านให้ใช้ก้านธูปนะครับให้ครบ108นะ ครับ ฉะนั้น คาถากล่าวนี้ก็จะมีความสำคัญ นะครับ ก็คือ อิติปิโสนั่นเองนะครับอิติปิโสธงชัยนั่นเองนะครับ ที่เราสวดกันได้อยู่นะคนก็สวดส่วนใหญ่สวดกันได้นะ แต่คราวนี้ไม่ค่อยรู้ถึงคุณวิเศษของคาถานี้นั่นเอง นะครับเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ สมัยที่หลวงปู่แจกเนี่ยวัยรุ่นก็นำเหรียญ9จุดห้อยติดตัว เกิดเรื่องนะครับกับอรินะครับ ขณะขับรถจักรยานยนต์โดย นะครับ ยิงใส่ถูกยิงใส่นะขณะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเจอคู่อริไล่ยิงจนมอเตอร์ไซค์ตกน้ำนะครับ สุดท้ายก็ พอตกไปปุ๊บคู่อริก็ตามไปยิงซ้ำนะแต่เนื่องจาก เหรียญเนี่ยแล้วก็พุทธคุณนะพระพุทธคุณพระธรรมคุณสังฆคุณก็ ทำให้คนนั้นไม่เป็นไรนะครับนะ ก็เลยบอกว่ารุ่นนี้มีประสบการณ์ในด้านหลังนี้ก็หัวใจ อิติปิโสนี่นะอิสวาสุ แล้วก็ พระครูวรเวทนิวิตนะครับ หลวงพ่อสนิทนะสนิท ยสินนะทโรนะครับผม เป็นรูปหลวงพ่อสนิทนะครับ รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ